สวัสดีครับวันนี้เมืองพอรดถพนัฏนิคมนะครับจะนำเสนอเมืองพญาเล่นะครับในมุมของประวัติศาสตร์เมืองพญาเล่เนี่ยถ้าพูดถึงในมุมของตำนานพรดเมรีนั้นก็คือเมืองโคชปุระนครแต่วันนี้ผมจะนำเสนอในมุมของประวัติศาสตร์นะครับก็อักษรเขียนเนี่ยก็อาจจะเห็นเป็นลอลิงบ้างเป็นลอเรือบ้างหรือพญาแล่บ้างนะครับ แต่ในที่นี้สรุปว่าเป็นเมืองพยาเล่นะครับพยาเล่ไม่มีตัวตนนะครับเป็นโบราณสถานที่ให้เราศึกษาไว้ในปัจจุบันผมก็พยายามศึกษาแล้วนะครับตัวตนของพยาเล่คือใครยังไงไม่มีกล่าวไว้ในประวัติศาสตร์นะครับก็เมืองบ่อทองเนี่ยนะครับแต่ก่อนบ่อทองเนี่ยก็คือเป็นเมืองหนึง่ง ของอำเภอพนัสนิคมนะครับแยกไปจากอำเภอพนัสนิคมปี2 5 2 1เป็นกิ่งอำเภอบ่อทองแล้วก็มาเป็นบ่อทองในปี2528นะครับเป็นตัวเมืองอำเภอบ่อทองนะครับปี2528นะครับเนี่ยแผนที่โบราณเนี่ยเป็นแผนที่เก่านะฮะในนี้จะเขียนไว้เอ่อปี1 1 3ึง4เข้าใจว่าน่าจะเป็นรอศนะครับรอศรัต,ะต,ะตะนโกสิทร์ 1>, 1 1 3นถึง114นะครับก็ประมาณปี2อ3พ่อา 2, 37, ถึง438นะครับสมัยรัชกาลที่5นะครับก็เป็นแผนที่ของอำเภอพนัสนิคมนะครับเนี่ยครับนะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยนะอันนี้เป็นแผนที่อำเภอพนัสนิคมนะครับกินตั้งแต่พนัสเกาะจันบ่อทองนะครับใหญ่มากนะครับแผนที่ของพนัสนิคมในอดีตนะปี ประมาณรอสอ1ร้ถึงร้อนะครับส่วนอันนี้เป็นแผนที่ของอ,อำเภอรพระนินคมเหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นพอส2472นะฮะเป็นกลมแผนที่เนี่ยเขาสำรวจไว้นะฮะร,รวบรวมไว้เมื่อพอส2472แล้วก็มาพิมพ์เป็นพิมพ์ที่กลมแผนที่พอส2483 น,นี่คืออำเภอพนัสนิคมนะครับเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดของเมืองพญาเล่นะครับว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามรับชมไปพร้อมกันเลยนะครับเมืองพญาเล่อำเภอบ่อ,บอ,บอทองจังหวัดชลบรุรีในมุมประวัติศาสตร์ เมืองยุคทวรารวดีเช่นเดียวกับเมืองพร,รถเมืองนี้ตั้งอยู่ในเขตที่สูงห่างจากเมืองพรถประมาณ40กว่ากิโลเมตรจากการค้นคว้าตามประวัติศาสตร์ต่างๆแล้วนะฮะพยาเล่เนี่ยไม่มีตัวตนหมก็พบเพียงโบราณสถานร่องรอยถังเมืองเป็นรูปรีสองชั้นชั้นในมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ600เมตรชั้นนอกประมาณ1,100เมตร คูเมืองและคันดินของตัวเมืองชั้นนอกทางด้านเหนือยังเห็นได้ชัดเจนส่วนด้านอื่นลบเรือนไปมากแล้วเมืองชั้นในยังอยู่ในสภาพดีกำแพงเมืองที่เหลืออยู่สูงประมาณ1เมตรจากระดับคูน้ำ ภูเมืองตอนกว้างสุดกว้างประมาณ11เมตรภายในเมืองไม่พบโคกเนินที่เป็นศาสนสถานโบราณวัตถุพบเพียงเศษเครื่องปั้นดินเผาเล็กน้อยเคยมีผู้คบกำไรสำลิ์และหมอด,ดินเผาและยังมีผู้สันนิษฐานว่าเมืองเนี่ยอาจไม่ใช่เมืองที่มีการอยู่อาศัยต่อเนื่องหลายสมัยอย่างเมืองพร,รถและอาจจะเป็นเมืองชั่วคราว หรือเมืองบนเส้นทางติดต่อทางบกระหว่างชลมรีกับระยองในสมัยโบราณเมืองพิยาเล่มีการติดต่อกับเมืองพรศอยู่เนืองๆโดยใช้คลองหลวงเป็นเส้นทางสัญจรปัจจุบันลำคลองนี้ยังคงอยู่โดยเป็นคลองสายสําคัญ และมีความยาวที่สุดของจังหวัดชุมรีทุกวันนี้การทำนาในอำเภอพระน,นิคมและอำเภอพันทองก็ยังคงอาศัยน้ำจากคลองนี้เนื่องจากมีแควหลายสายแตกสาขาออกไปแควใหญ่ที่สุดก็คือแควที่เกิดจากทิวเขาป่าแดงชุมชนโบราณสมัยก่อนประวัติศาสตร์เก่าแก่ที่สุดในจังหวัดชมรี ก็คือบ้านโคกขนมดีตำบลท่าข้ามและแหล่งโบราณคดีหน้องโนตำบไลไร่หลักทองอยู่ที่อำเภอพนานิคมอายุประมาณ4,000ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยเนี่ยเริ่มนับยุคประวัติศาสตร์ประมาณพศ1 0 0 0นะครับเมืองชนบุรีเนี่ยมีพื้นที่4,363ตารางกิโลเมตรในอดีตเคยเป็นที่ตั้งเมืองโบราณที่มีความรุ่งเรืองถึง3เมืองก็คือเมืองพรดเมืองพญาร่ และเมืองสีพะโลไและในเอกสารแผนที่ไตรภูมิโบราณสมัยอยุธยาปรากฏชื่อตำบลสำคัญของชนบุรีอยู่ส4ตำบลเรียงจากเหนือไปใต้นะครับก็คือบางทายบางปลาส้อยบางผ้าเรือและบางลนมุงยังไม่ปรากฏคำว่าชนบุรี ในแผนที่ไกลภูมิฉบับที่ว่านี้นะครับชุมรีเนี่ยเกิดในยุครัตนโกสินนะครับ หนังสือฉบับนี้ก็เป็นของกระทรวงธรรมการหรือกระทรวงศึกษาธิการนะครับในปัจจุบันลงวันที่17มิถุนายนพศ2463ก็ช่วงรัชสมัยของรัชกาลที่6นะครับนะครับกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยก็รวบรวมประวัติโบราณวัตถุต่างๆขึ้นเป็นเล่ม ในส่วนนี้เป็นของมุลทนปราจินบุรีก็เป็นหลักฐานคำอธิบายกับแผนที่สังเขปของโบราณวัตถุนะครับเราจะนำเสนอในส่วนของอำเภอพนันนิคมนะครับตอนที่ผ่านมาก็เป็นส่วนของเมืองคลถนะครับแผนที่สังเขปโบราณวัตถุเมืองพญาเล่ตั้งอยู่ในดมตําบลบ่อทองอำเภอพนัจังหวัดชลบุรี หลักฐานและคำอธิบายเมืองนี้ราชรอดได้เล่าลอือต่อต่อกันมาว่าเป็นเมืองของขยาเล่เรื่องราวจะเป็นมาอย่างไรสืบไม่ได้ความมีกำแพงห้าชั้นสูงจากพื้นดินประมาณ6กศอกระยะก,กำแพงห่างกันประมาณสิบวากำแพงชั้นนอกก่อด้วยหินสิลาแรงชั้นในเป็นเนินดิน เวลานี้กำแพงได้หักพังขาดเป็นห่วงเป็นตอนและมีต้นไม้ใหญ่ๆขึ้นปกคลุมอยู่ภายในกำแพงชั้นในกว้างประมาณ5เส้นเศษนะครับนี่ก็คือประกาศของกรมศิลปากรนะครับเรื่องจำนวนโบราณสถานสำหรับชาตินะครับ ก็ในส่วนนี้ก็ทําบัญชีกําหนดจํานวนโบราณสถานที่มีอยู่ในประเทศไทยขึ้นไว้ส่วนหนึ่งนะครับในส่วนของจังหวัดชุมรีเนี่ยนะครับก็คือเมืองพยาเล่ตาบลบ้านบ่อทองอําเภอรเพระนน,นิคมจังหวัดชุมรีรวมเนื้อที่ทั้งสิ้น2,220ไร่1น5 0ตารางวาขอเขตรายละเอียดปรากฏตามแผนที่ท้ายประกาศนี้นะครับก็จะเป็น ประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับเล่ม75ตอน90วันที่4พฤศจิกายนนะครับในนี้เขียนว่า2,051นะครับเราก็ไม่กล้าตีความหมายนะครับ กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานเมืองพญาเล่ในราชก,กิจจานุเบกษาเล่ม75ตอน90ลงวันที่4มีนาคม2501เนื้อที่ประมาณ2,260ไร่1งาน50ตารางวา ครัเมืองพยาเล่เนี่ยอักษรเขียนเนี่ยบางครั้งเราไปเจอหลายๆที่นะครับอาจจะเขียนไว้ว่าเมืองพยาเล่เป็นลอลิงนะครับหรือเมืองพยาแร่นะครับสรุปว่าเราจะนำเสนอในปัจจุบันนะครับเป็นพยาเล่นะครับ ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลหอสมุดแห่งชาติชมบุรีหนังสือรวมเรื่องเมืองชนเล่มสองชมบุรีในอดีตยุวะพุทธกัดสมาคมชนบุรีหนังสือเมืองโบราณฉบับเมืองเก่าชุบรีปี2022ครับขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ตอนต่อไปก็จะนําเสนอเมืองศรีพะโลนะครับเมืองเก่าในอดีตของจังหวัดชลบุรีเมืองที่3นะครับที่ก่อนจะมาเป็นเมืองบางปะส้อยในปัจจุบันเนี่ยเราต้องผ่านเมืองพะลดเมืองพญาเล่และเมืองศรีพะโลรอติดตามชมเมืองศรีพะโลนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองชลบุรีนะครับเป็นยุคสมัยเมืองศรีพะโลเนี่ยอยู่ในยุคสมัยของ สุขโขทยนะครับไปชมรายละเอียดเมืองสีพโพนในตอนต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ